ผู้เล่าตายไพ่เพนั่นเด้อพอสวนไม่ไพ่มอบให้พระองค์ได้ให้ลูกลือทุกทุกมือได้ยินแต่เสียงผีเสียงผีแต่บอดีไปใส่หำไม่อึดผากยังบ่ไปให้ลูกหน้าตายข้าพื้นแผ่นนั่นเด้อพอพุทธเจ้าเว้าเป็นให้ทำบุญทรงให้พระสงฆ์ได้รับทานพิมพีสารได้รับมาจังตานตื่นหมู่พลเมืองสานามาขี้พมเพียงแต่งบุญแนวนี้จำพวกผีได้รับผลตื่นตีกระทอนี้ฝากต่อฝากยังไปตามพ่อแพ่ผ่าแผ่นนาฝากป้าตากอนหมูแมงวันผู้ตายไปคือฝันที่ฝุ่นไฟยังห่อนมีของตอนกินสาเขาว่ามากับกานั่นแล้วก็เห็นแล้วบ่เหลือท่านสินเนื้อปิ้งกี้ปลาเผาปลาเผาสมสัทธาเฮาเสือใจบางครั้งสัทธาตั้งประทำบุญผลเลือดจากที่เกิดบ่เกิดต้องเฮนอตัดนาทธามบ่าหมูตัวหมูเบายั่วก็เลยตื่นทำบุญหมูเบายั่วก็เลยตื่นทำบุญอ่างบ่โตมีทุนบ่กูยืมไปใส่สิทธิได้เอกชนคนหนึ่งก็เมื่อที่เอิกตึงตึงตามเรื่องมังมีท่านครั้งนี้ก็บริเกี่ยวนำไปเสียลายปันใดตำของบุญตั้งอ้างว่าตู่มั่งคั่งฝากข้างไว้ลายหมื่นเอาให้มวนคือคืนคนเน่นเล่นรวมผู้มารวมเรียงทรงติมมักเขาเป็นคนรวยคักเพราะนำตามเจ้าฟังเด้อเจ้ากระจัดท่าจันว่ากะพระนาจอเรื่องตามได้เสือถือคนเฮานี่เสือว่าจำใจเส้นจังหวัดไกลไกลแจกซองตามบ้านจัดท่าท่านทำบุญเป่าเป่าท่านแล้วก็เว้านำคนจมหานี่หลับป่าเพื่อนว่าเตรียมทัดท่าเจตนาทั้งสามบ่เอามาใส่บุพเจตนาได้ใจใส่เดียวเนี่ยท่านบ่ท่านก็แล้วแต่เลยบ่อยากถอดน้ำตามมือบ่ขีดทินเพิ่นว่าท่านเจ็มลิ้นท่านไปมวนหมู่จนยาคู่เพิ่นนายไหลขังสั่งสอนจำเบาถอนที่ปไตยสามอย่างหลักธรรมาก้าวอ่างจำไว้ยาลงหนึ่งโลกาธิปไตยแปลว่าทำบุญอวดโลกสองอัตถธิปไตยแปลว่าทำบุญเป็นใหญ่สามธรรมาธิปไตยให้เอาธรรมประจำใจนั้นอยู่ทุกขณะบริจาคจาคาแล้วแต่เกิดแต่มีมันจังได้ดีได้จริงได้แท้ขเส้นลำแก่ก่อนเจ้าท้องแผ่นเส้นลำแก่ก่อนเจ้าท้องแผ่นเธออย่าเบาแผ่นแผ่นเธอหมอลำหำเหี่ยว หำเหี่ยวเด้อบ่แค้นหำเหี่ยวเขาเรื่องอื่นบอกเกี่ยวอย่าลำเรื่องศรัทธาถ้าหากข้าก่อนลำจำนี้ตัวของพี่ก็ไปผูกข้อตายศรัทธาลายแต่บ่มีผู้หูที่นั่งอยู่เจ้าภาพศรัทธาไก่ว่าเบิ่งหน้าไก่มันให้เทียงศรัทธายังกับพลาบ่ติมคอยเก็บคอยเล่มทำบุญเอาไว้เส้นไข่แก่ไปก่อนมีให้ว่าข้าก่อนแล้วไว้โอตีนน้องจังสม จังสมไอตีนน้องจังสม นี่ก็หมอลำพี่น้องนี่ลูกศิษย์ ลูกศิษย์แม่ทองแผ่นลำม้วนม้วนเดี๋ยวพี่น้องสิให้เราลำให้ฟังอยู่ดอก สามสี่ห้านาที อันนี้คือปรารภเจ้าภาพ เจ้าภาพคือเจ้าของการเจ้าของงานศรัทธาคือความเสือเสือว่าทำบุญได้บุญเสือว่าทำบาปได้บาปเสือว่านรกมีสวรรค์มีจึงเกิดเป็นศรัทธาได้เอาจิตใจลงตั้งตึกตองว่าประเสริฐศรัทธาเกิดขึ้นได้บุญนั่นก็เกิดนำสาธุเด้อผู้มีใจแก่กล้าโอบอ้อมอารีมีศรัทธาจาคะมีจิตปาสาทะเหลื่อมใสใจบุญมีเมตตากรุณทำท่านการสอบท่านในถูระบอบขององค์สัมมาองค์พระศาสดาที่ข้องของเก่าบ่มีการสูญเปล่าหรอกคุณพอท่านไปขอแต่ใจใส่ต้องเป็นบุญอันเลิศบอกว่าได้ไปเกิดคักแน่เมืองแม่นบ่มีความหวงแหนหรือขีตานีปรารถนาเอาที่สุขอนันตังได้กนิพพานังสุขยิ่งยิ่งยอดด้วยใจใสสปอร์ตนี่บ่ห่วงอะไรว่าแต่ท่านลงไปหน่อยไรกะจางท่านวัตถุต่างๆเขานำทำป่าขอให้ปรารถนาเอาเด้อหมู่เจ้านี่แหละท่านเป็นเขาในใจคิดอ่านปัจจท่านเถื่อดีบุญที่อยู่ซอยสู้สาธุเด้อเทวดาผู้หลิงจองยันทิพย์เป็นสักขีพยานว่าได้ทานลงไปแล้วให้แม่ธรณีแก้วเห็นดีเป็นสอบท่านประกอบแก่ข้าสถาเจ้าผู้แต่งท่านของที่ท่านท่านทอดลงไปให้เลื่อมใส่มงมงดังมานี่โซ่แก้วพระอินทร์แนมเห็นแล้วผลท่านอย่าได้ตำเขียนสะแผ่นทองคำจารึลงชื่อไว้บ่มีให้เสื่อมสูญเพื่อนว่าศาสนาผุนคักแน่เสียนผลจะได้ล้นมาถึงแน่นอนตอนท้ายสิท่านลายหรือหน่อยแนวใดแนวแต่ฝูงหมูกล้วยได้อ่อยแผ่ผากาแพงเงินบาทแบ่งอูแองทองคำท่านของเขาของดำเครื่องกินหรือเขียวท่านข้าวเหนียวหรือเจ้าเน่ายมสมเบอร์สาธุเด้อหมู่เจ้าผลท่านนั้นอย่าได้เสียเงินบาทเบี้ยที่ท่านทอนลงไปเป็นสลึงหรือไพ่ไหลมาตามก้นผลท่านเจ้าสินำมาถึงที่เส้นธนาปารมีท่านกะนอมือนี่บุญที่ได้ดังวังทาดังเมปริสุทังนิพพานังปรมังสุขขังฟังที่แปลฟังจำเอาเด้อพอถ้านั่งนั่นแปลต่อเรียกว่าผลท่านแม่นั้นเป็นสถานของเฮาผู้ให้ส่วนปริสุทังนั้นใดเป็นเครื่องจุบดีส่วนปราณติเป็นหนทางข้างหน้าชุดสดาท่านเขามัทุยปยาแห่แก่พุทธเจ้าก็ยังได้ส่วนพลาชุดธรรมะในท่านยอดโซฟาเท่ามคมานพปรารถนาไปพบอยู่วิมานเมืองฟ้าสุจิตาสุนันท่าที่เป็นเงาเมียพระอินทร์คือเกาสาธุเด้อหมู่เจ้าท่านแล้วจะจมหาท่านแล้วจะจมหา อย่าจม พี่น้องเฮามาเพาะมาโม่ผู้ละร้อยสองร้อยสี่ร้อยห้าร้อยพันบาท ก็บ่ต้องจมเบิดก็ไปซื้อมาถ้าจมนี่สิบ่ได้ผู้ตายไปแล้วก็สิบ่ได้กินสิบ่ได้รับผลบุญผลทานอุทิศหามือนี่วันนี้เดินก่อนไอแดงต่อย เอาหมอลำชินกร เมื่อนี้คุณพ่อเฮาผู้ล่วงลับไปแล้วคุณแม่เฮาผู้ล่วงลับไปแล้ว สิได้รับผลบุญบ่ เหตุแสดงจังสิได้รับเหตุแสดงจังสิบ่ได้รับ คุณแม่หอมเมาสิได้รับบ่ลูกหลานอุทิศส่วนไปหามือนี้ตอนนี้เพิ่นอยู่ใส่ เพิ่นอยู่สวรรค์หรืออยู่นรกฟังต่อ แม่นว่าคุณนายก็ฟังเด้ออายไปใส่ยิงทุกหมู่ฟังเด้ออายไปใส่ยิงทุกหมู่ขอประกาศให้หูวันนี้ผู้ฟังผู้เพิ่นตั้งใจแต่งทำท่านสละการลงทุนมากมายหลายหล่นเงินเป็นต้นศรัทธาผู้ใหญ่ผู้พ้นผ้าหมู่ให้ทำทางแต่งบุญพอเอ้ยพอยังก็เป็นว่าบุญบุญ บุญบุญกว่าจะหอดวันนัดบ่จังยังต่อยังอังหันแนวสื่อตามถึงเมื่อละวันงานจนเวียงละบ่ได้อยู่นิ่งนิ่งเนื้อไตแลนหาศรัทธาเราผู้เป็นเจ้าภาพอีสันน้อมกราบอนุโมทนาน้อมจิตก็น้อมใจด้วยนะ น้อมจิตก็น้อมใจด้วยนะอนุโมทนาร่วมเป็นแรงใจ ศรัทธาเราผู้เอาใจใส่ทุกอย่างขอให้สำเร็จเสร็จการทั้งหมดนี่ทั้งมวลลูกหลานทั้งหมดนี่ทั้งมวลลูกหลานที่มาร่วมทานละอุทิศทำบุญวิญญาณบุญพวกเราไล่ละลวงก็คงหลุดลาลวงเวียนให้สู่เนียวพลบาปเร็วหลังจากทำบุญพ้นบาปเร็วหลังจากทำบุญได้สละลงทุนมากมายของใจท่านไปให้ผู้เล่าไต่ให้ห่วงหาหมอลำต่างจางมาต่อยแจงบอกเม่นแจงพ่อครึ่งขึ้นคัก ขึ้นคักอย่างหูจักไหลเนียวว่าท่านวันนี้ไปถึงท่านผู้เล่าไต่หรือบ่ไปถึงท่านผู้เล่าไต่หรือบอกก็เราไปรออยู่แถวเด่นดาวด้านใด ด้านใดโอเด่นดาวด้านใด คุณแม่หอม พุทธบัวดุง สิได้รับผลบุญบ่ เหตุใดจังสิได้รับเหตุใดจังสิบ่ได้รับฟังแม่ทองแปน เออรับอีกเบิ่งนะวะ <laughs> รับจนหอดบรรลุพุ่นละ เออเดี๋ยวไปนึงให้ลูกสาวนั่นลูกไผ่นั่น มันไปเนี่ย <laughs> ว่าอยากได้บ่ลูกไผ่ทั้งเมืองอุบล หน้าก็งามคือกันเด็กกับบุรีรัมย์ เออ คำว่าสั่นกระจ้องเอาผู้นี้เฮ็ดเคย ผู้ค่อยหน่อยๆ อ่ะ ยับมานี่เบิง หมอลำชินกร สิบบ้านซาหาบ้านลือ มาพอกันกับเสือใหญ่มาเนี่ยเสือมาแต่เมืองอุบล อันนี้ถือว่าเป็นลูก รุ่นลูกแม่กับเจ็ดสิบสามเด้อเด้พี่น้องบ่เป็นธรรมดาดี ลูกเขาก็ เศร้าหก เมื่อนี้คุณแม่หอม ผู้บรรลวงรับดับขันไปแล้วเพิ่นสิได้รับผลบุญบ่บ่เป็นถามเด้อนี่ศึกษา เหตุไฉนเพิ่นจังสิได้รับ เหตุไฉนเพิ่นจังสิบ่ได้รับ เหตุเพิ่นที่ได้รับหนึ่ง คุณแม่เฮาแต่เข้าเป็นมนุษย์ แต่เข้ายังเป็นมนุษย์อีสร้างบาปสร้างกรรมไว้หลายหลาย ตายไปแล้วไปตกมรโลก ใส่กรรมใส่เวรยังบ่ทันวิตกรรมวิตเวร สอง คุณแม่เฮาขึ้นสู่สวงสวรรค์ สามคุณแม่เฮาไปตาย คุณแม่เฮาตาย ตายแล้วไปเกิดเป็นมนุษย์มนาหรือเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอันนี้บ่ได้รับแท้แน่นอน เหตุที่ได้รับคือหนึ่งวิตกรรมวิตเวรจากมรโลกสองยังบ่ทันได้ขึ้นสู่สวงสวรรค์สามยังบ่ทันได้ไปเกิดไปคาน อันนี้ได้รับแท้แน่นอน ตอนนี้ยังวนๆไว้ๆปวนๆเปลี่ยนเปลี่ยนอยู่น้ำไห้น้ำหน้าน้ำหัวน้ำสวนกุ๊กกุ๊กกุ๊กกว่าเท้ากองบุญลูกลูกผู้กตัญญูลูกคุณกำลังตั้งกองบุญบุญลอยวันก็ถือว่าบุญพี่น้อง เพราะว่าเป็นบุญอุทิศส่วนร้อยวัน แต่ว่า หนึ่งวันเมืองนรก เป็นร้อย วันเมืองเฮา ถ้าถึงร้อยวันนี่พระจิตมาตัดสินว่าไผสิได้ตกนรกไผสิได้ขึ้นสวรรค์ ในช่วงนี้นะช่วงร้อยวันนี่นะพี่น้องถ้าได้ตกนรกก็อ้าว ตกไปรับกรรมเราเวรไปจนแต่ละคนนั่งอยู่นี่ก็มีกรรมมีเวร เวรหน่อยเวรหลายกรรมหน่อยกรรมหลายแล้วแต่ผู้ทำแล้วแต่ผู้ก่อ ผู้ใดบุญกรรมหน่อยก็ได้ตกหน่อยผู้ใดบุญหลายก็ได้ขึ้นสวรรค์ดน เอาละขันคุณพ่อคุณแม่ของเฮา ผู้ที่เป็นเจ้าภาพตั้งกองบุญขึ้นมาคุณพ่อคุณแม่ผู้มานั่งฟังร้องฟังลำก็มีความเสื่อว่าหมอลำมวนย่างก้าวสาวขาเข้ามาบ้านหนองย่างหมูของเขาอยากหูบาปเป็นตัวจังไดบุญเป็นตัวจังไดคำพังเพื่อเปรียบเทียบไว้ว่าเพราะว่าตัวบุญนั่นหัวดำกลการตัวบาปนั่นหัวโลนนงเหลืองเป็นอย่างจะว่าตัวบุญหัวดำกลการหัวดำกลการนี่เปรียบเทียบใส่ผึ่ง ใส่แม่ผึ่ง ไปเอาห้างของมันห้างห่าง มาสีมาสีเป็นเทียน เทียนไต่บูชาดอกไม้พระเจ้าว่าบุญย่ำเตยตักบาตรจังหัน บุญกลางวันแจงเพลลงคำบุญย่ำคำมันจะเก็บดอกไม้บูชาไหวพุทธองค์ เป็นอย่างหวานเจ้าว่าตัวบาปหัวหลุนนุ่งเหลืองจึงเปรียบเทียบใส่พระสงฆ์องค์เจ้าในเมื่อพระสงฆ์องค์เจ้านั่งอยู่เก้าอี้ไม่ออกเข้ายางกายไปกายมาบ่ดอมหัวดอมหางคอยยางไปจังที ผู้ละคนยางไปเลยกุนกุนกุน อันนี้มาสร้างไปใกล้เพิ่นเถอะบ่ย่านบาปบ่เพราะว่าคือจังเพิ่นเป็นตัวบาปไผเข้าไปใกล้ก็ย่านแต่บาป กินแล้วเอาไปพ้นจันเป็นเงียนก็ว่าบาปไปรักของพระของเจ้ารักของวัดของว่าก็ว่าบาปตัวบาปอยู่หันเพิ่นว่า ก็เลยเปรียบเทียบใส่หัวหลุนลงเหลือง คนทำซัวนี่แหละคือตัวบาปให้พี่ตาไปถอนจริงแท้แน่นอนตัวบุญนั้นฟังนางสีเกาตัวขาวๆจัดเจียงเขาจะเอินว่าบุญว่าเป็นสิ่งประเสริฐยิ่งสามารถอำนวยผลเป็นความสุขของคนผู้ทำบุญไว้ผู้ใดทำผู้ใดใด บอนเป็นของผู้อื่นผู้ฟังเอ้ย เปรียบคือเฮากินเขาเฮากินเฮากายอิ่มบอนไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินการท่านคือการให้หมายถึงทั้งสละทั้งผู้รับผู้ให้มีใจเขาพองให้มันใจมองมองพ่อเป็นแว่นและแก้วสีเหลื่อมอยู่มือ จินนกรเอ้ย เพิ่นว่าท่านคนนี้เป็นเศรษฐี ท่านนี้ได้เป็นแม่พระเจ้าท่านเดาได้เป็นพระอรหันต์ ท่านก้นมันท่านก้นหยังอีแม่เฮาก็จะคู่ อีแม่ป้าก็นั่งทั้งนี้ก็จะหูอีพอนั่งอยู่ทั้งนี้ก็จะหูมันก้นหยังก้นกระตาบ่หรือก้นคุหรือก้นหมอแองน้ำหรือก้นกระตาหมากหรือก้นงามๆสาวท้องเปลี่ยนนี่บ่
อยู่ซ้ายก้นน้ำอยู่ซ้าย
นี่เด้
โอ้ยบ่แม่นล้านมันเนาะอาจารย์เนาะบ่แม่นล้านมันเอาโลด
มันใหญ่บ่อาย
หมดแล้วมันเห็น
เหม็น เหม็นกับเหม็นพะลมพุ่นละ มันเหม็นก้นก็ดอกขันก้นงามๆสาวทองแปนนี่ท่านได้เป็นเศรษฐีสิเศร้าล่ำ สิไปหาท่านตั้งแต่กุนให้เจ้าล่ำเด้อกับเล็กน้อย คอยสิไปเลาะท่านพุ่นละส่องผู้เบานั่งอยู่ทั้งพุ่นละนี่ผู้เบานี่จักสองโบกผู้เบาถือไม้คำสองโบก ผู้เบานั่งอยู่ใส่กระสร้างพุ่น ยกมืออยู่พุ่นสามโบก สิได้เป็นเศรษฐีอีหลีบ่
ถามเขาได้บ่มั่นใจว่ามันจะท่านถามเขาได้บ่
กันท่าน ว่าจังไหนอ้ายสิเอาก้นน้องบ่ โอ้ยอ้ายบ่ไหวแล้ววะ อ้ายบ่ไหว อ้ายบ่ไหวดอกน้องคนวะ เอาบ่ไหวก็ให้เอิ้นหมู่มาลงแขกกันเลยตัว
ว้า
เพิ่นว่าท่านคนนี้เป็นเศรษฐี ท่านหมีได้เป็นแม่พระเจ้าท่านเดาได้เป็นพ่ออรหันต์เพิ่นว่าท่านท่านนี่มีมาตั้งแต่ก่อนแต่พระเวสสันดรเพิ่นได้ท่านลูกแก้วทั้งพร้อมพำเมียท่านสูงเสือทุกสิ่งของท่านท่านข้าวสารหรือเงินแม่นท่านทั้งนั้นท่านเบื่อแล้วสิกินยังผาทิวาคอยถ้ากินศาสนา พุ่นเด้อท่านท่านผู้ท่านพุ่นเด้อท่านท่านผู้ท่าน เอ้ย เอ้ยนะ ปิ๊บ คือรับมวนแท้
โอ้ยคนย่องสักคนแน่
หรือว่าย่องนอนนั่งเที่ยงที่ดีวันเบิ่งโทรทัศน์สี บ่มีผู้ว่าไม่ไงคือลำมวนแต่บ่มีผู้ว่าเขาก็ย่องเอาตัว มาในท่านหน่อยหลายๆเป็นผู้ใดท่าน ชินกร ท่านหน่อยได้บุญหลายหลายเป็นไผ ท่านหน่อยได้บุญหลายเป็นนั่งปุณาท่าสีท่านปั่นเขาจี้ปั่นเดียวให้พระพุทธเจ้า เราใส่พกสิไปตักน้ำเราหิวตำเขาเบิดขึ้น ตำเขาเรียวเมื่อบ้าน เท่าแก่บ่ให้ให้พักไปตักน้ำสักก่อนจะค่อยมากินเขานั่งก็หิวนั่งเมื่อยนั่งก็เจียวปั่นเขาจี้ใส่พกสินไป ว่าจะกินน้ำทางเห็นพระพุทธเจ้าเดินจงกรมบิณฑบาตมาบะนั่งมา เพิ่นก็สิหิวคือผู้ขานี่แหละเนาะแล้วว่าจังไหนผู้ขาก็สิตัดสินใจเอาปั่นเขาจี้นี่ท่านมึงก่อนนะ เราก็ได้ตัดสินใจเอาปั่นเขาจี้ในพกสินนี่ท่าน เอาเขาจี้ใส่พกสินท่านไปแล้วพยันแล้วบ่สัน พระพุทธเจ้าบอกอานนท์ว่าเอา ผ่ามาห้องปั่นเขาจี้บางคนดูอานนท์สิสันปั่นเขาจี้แล้ววะเราสันปุบนั่งดีอกดีใจ ในเมื่อนั่งตายไปแล้วขึ้นไปอยู่สวรรค์สันฟ้านี่ท่านหน่อยได้หลาย อีกผู้หนึ่งคือท้าวจินดาบาน ท่านได้กับเข็มท่านหน่อยได้หลายได้นี่เพราะว่าเรามีเจตนาอีแม่เฮานางฟ้ารับอยู่นี่ก็คือกันถ้ามีเจตนาท่านบาทหนึ่งก็ได้บุญ เรามีเจตนาเราเป็นคนขี่ทุกข์ขี่ยากเป็นยาจกเห็นเศรษฐีสั่งกองมหากฐินจากท่านน้ำเพลินเศรษฐีอะไรแล้วหนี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 อย่ามาบุญมาไหว คนทุกคนยากเศรษฐีว่า บ่มีแนวท่านน้ำกูดอกมึง เราตัดสินใจเอากางเกงตัวเดียวนุ่งเนี่ย เอาไปซัก ซักแล้วก็เอาไปขาย ขายได้หามาศพ มาศพเป็นเงินหนึ่งบาท ได้ไปซื้อได้กับเข็มมาใส่กองมหากฐินจังได้ครบบริขารกองมหากฐินจังว่าท่านหน่อยได้หลายมาเท้ากินนาบานท่านหลายได้หลายเป็นพระเวสสันดร ท่านทุกสิ่งทุกอย่างท่านหอลูกหอดเมียท่านบัดสร้างมาหัวควายเงื่อนซ่านบ้านซองวัดได้ไผขอท่านลูกเดียวอันนี้เจตนาท่าน ท่านหลายเราก็ได้บุญหลาย นี่แหละพี่น้องพระเจ้าว่าการทำบุญทำท่านท่านลงไปรวมนี้พี่น้องมาพอมาโม อยากหูจักว่าเจ้าของสิได้บุญหรือว่าบ่ท่านบริบุญเป็นจังไดท่านได้บุญเป็นจังไดฟังสิเว้าสู่ฟังท่านบริบุญ เอาล่ะเพิ่นว่าบุพเจตนาท่านบุพเจตนาท่านนี่คือบุคลิกท่านบุคลิกท่านนี่คือท่านจำพอเจาะจง อยากท่านเนี่ยตั้งแต่ญาทานอยากท่านเนี่ยตั้งแต่ญาคู่องค์ละสองพันสามพันองค์ละสี่ร้อยห้าร้อยวันนี้น้อยยี่สิบบาทผมมีผู้อยากท่านนี่ล่ะเพิ่นว่าท่านจำพอเจาะจงเลยบริบุญ เพิ่นว่าบุพเจตนาท่านของคนจูมือบางคนท่านซื้อๆกับบ่ได้พาลา ขาหอดเนื้อหอดปลาขาเป็ดขาไก่ขาหอดข้วยถึกไงใส่เหล่าตาโทกินเหล้าผ้ากันห่อบ่ฟังหอดพระเทศตายเราไปเป็นเปรตตกไว้โลกกันบ่ได้ขึ้นตะวันนี่ละ